แรงบันดาลใจดีที่สุดสำหรับคนกรุงเทพ The best inspiration for Bangkoker แท็กซี่ 2012-2017 ดีกว่า Taxi-OK 2012 to 17 Taxis are better than Taxi-OK แท็กซี่เก่งฉลาดหลายและรวยโรจน์ Talented taxi smart and wealthy เช่าแท็กซี่มุ่งหวังเป็นเจ้าของเอง Rent a taxi aim to own it yourself วันละ450 วันละ550 วันละ650 450/day 550/day 650/day แท็กซี่ใหม่หรือเก่าแท็กมิเตอร์ได้เท่ากัน New or Old Taxi same rate meter ผ่อนแท็กซี่ไม่มีค่าใช้จ่าย Taxi-OK Installment taxi No Taxi-OK's cost 2012-2013 วาง 5,000 วัน 500 1 ปี 2014-2015 วาง 10,000 วัน 600 2 ปี 2016-2017 วาง 19,800 วัน 650 3 ปี ขายแท็กซี่ 2012-2017 ดีกว่า Taxi-OK Taxi sales 2012 to 17 better than Taxi-OK 2012-2013 109,000 ถึง 179,000 2014-2015 189,000 ถึง 369,000 2016-2017 389,000 ถึง 569,000 นี่แหละครับ แรงบันดาลใจดีที่สุดสำหรับคนกรุงเทพ The best inspiration for Bangkoker นี่แหละครับแท็กซี่ 2012 2017 ดีกว่า Taxi-OK 2012-17 Taxis are better than Taxi-OK แท็กซี่เก่งฉลาดหลายและรวยโรจน์ Talented taxi smart and wealthy สหกรณ์แท็กซี่เพชรเกษมจำกัด Petchkasem Taxi Cooperative Limited โทร 084-938-8753 081-923-4391 02-809-9828 ถึง 9 ติดตามช่องทางทำมาหากิน Subscribe ชอบกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ